Coming like a Hellcat.
เมื่อเจอสาวความเป็นสุภาพบุรุษก็มา เออน้องสาว มาอยู่ใกล้ๆพี่นี่เดี๋ยวพี่จะปกป้องเจ้าเองเออตันมันเลยโอ้โหเดี๋ยวพี่ยิงให้นะเอออยู่ในป่าไว้นั่นแหละ เออใส่ค่ะเดี๋ยวพี่อยู่ในป่าให้นะคะเออดีมาก เอาละโอ้โหรู้สึกว่าเกมตึงมากเลยถอยก่อนดีกว่า เอ้ยข้างหน้าก็มาเดี๋ยวพี่ย่อล่อแวนให้นะน้องหนีไปเออได้ค่ะเสด็จพี่ เอามาเลยเฮ้ยพวกลูกกระจอกทั้งหลายมามาลุมกันให้หมดเลยเออเออน้องสาวปลอดภัยก็ดีแล้วโอ้โห น้องสาวดูแลตัวเองด้วย ดูเลย แม่งตามกูมาอยู่เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมึงจะรีบตายไปไหนมึงมาช่วยกูละไอ้บ้าเดี๋ยวว่า แค้นนี้ต้องชำระ เอาล่ะเมื่อกี้พี่พลาดไปเองอ่ะเอานี่ขอแก้มือหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยฝั่งนี้ใช่ไหมที่มันลุมน้องเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปลุมมันกันเออ ไปเลยมากับพี่โบ๊ทไม่ต้องห่วง โอ้พี่ยิงให้แล้วน้องสาวเปิดเลยจ้าโอ้โห เออให้ผู้หญิงนำหน้าเนี่ยแหละเขาเรียกว่ากลยุทธ์ น้องสาวหนีไปให้ได้นะเดี๋ยวพี่ยิงให้ เฮ้ยสัตว์เอ้ยกูตายอีกแล้วเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้ไม่ต้องห่วงเออระยะใกล้ๆอย่างนี้มายังไงก็ต้องตาย ยังไงก็ต้องตายโอ้ไม่รอดหรอกเออนี่ไงนี่ไง เฮ้ยสัตว์เฮ้ยอีกนิดเดียว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โคตรเถื่อนเหมือนกดใครมา เฮ้ยลิโป้เฮ้ยนายจะบุกเหรอเฮ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยถอยก่อนดิโอ้มันเยอะนะ อืมเฮ้ยลิโป้จะบุกเหรอเฮ้ยถอยก่อนดีกว่า อืมเฮ้ยลิโป้โอ้โหนี่บ้านมาแล้วนะอืม เอาเอาก็เอาลิโป้บวกก็บวกเอ้ยเอายิงมันยิงมันฟันมันโอ้ลิโป้ลุยมันลุยลุยมาเลยลิโป้โอ้โหโอเค โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหนายเก่งมากเลยอืม ตามล่าเอาที่หนึ่ง โอ้ยลิโป้เฮ้ยที่หนึ่งอยู่ข้างหน้ารวมกันเฮ้ยโอ้โหทางซ้ายโดนทางซ้ายโดน ทางขวาเป็นไงบ้างเออทางขวาเคลียร์แล้วโอเคซ้ายเคลียร์แล้วมาเดี๋ยวเรามารวมตัวกัน ลิโป้พร้อมหรือยังอืม โอ้ยนายนี่ไม่พูดไม่จาเลยเหรออืมนายจะอึ้งเยอะใช่ไหมอืมเอาโอเคอึ้งก็เออ เดี๋ยวเราไปตายกันอืม เอาละลิโป้ลุยเลยเดี๋ยวเราสนับสนุนข้างหลังให้โอเคนะ ลิโป้นายเปิดเลยนะเออ โอเคนี่ไงยิงให้ปืนให้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยลิโป้ตายช่วยด้วยตาย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไหนบอกว่าลุมที่หนึ่งไงลุมแต่กู เงินเป็นเหตุสังเกตได้ โอคาเฟนี่ที่รัก เออโอ้ยเราว่าโดนสองดอกแล้วเราว่าหลบก่อนดีกว่านะเอออยู่ตรงนี้แหละเชื่อฉันฉันเรียนมาดี โอ้ตรงนี้ใช่ไหมโอ้โอเค เอ้ยโอ้ยกูตายเลยอีดอก เฮ้ยเดี๋ยวเราจัดการให้นะ นี่ไงไปตายไปหนึ่งตัว เออคาเฟนี่เราว่ามาอยู่ที่เดิมมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เออ เออเชื่อเถอะนะตอนนี้ถ้ามันมาเดี๋ยวเราจะปกป้องนายเอง โอ้โหโอเคมันมาแล้วนี่ไงเออคาเฟนี่ปกป้องเราหน่อย นี่ไงมันรุมเราแล้วยิงมันเลยโอ้โหโอเคมันมาเยอะนะถอยก่อนดีกว่าไหม เออไม่ต้องถอยเออเดี๋ยวเราถอยเองเออ อีเธอ <laughs> เป็นกูตายอีกรอบแล้วเออคนมันไปด้วยกันไม่ได้อะ เป็นมือที่สามมันดีแบบนี้นี่เอง เออเอาละเอาละ เดี๋ยวเราจะรอจังหวะให้พวกมันตีกัน แล้วเราก็ค่อยไปยิงมันทีละตัวโอ้ไปหนึ่ง เอาละครับผมจังหวะนี้ที่มันตีกันอยู่ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปสอยมัน เอ๊ะเอ๊ะนี่แน่นี่แน่นาคอส <laughs> สบายเออขับไปนี่เจ้ามาทำไมเนี่ยเฮ้ย ก็มาดูลาดเรานะสิโอ้โหนี่คาเฟนี่ไงโอ้โหนี่เรียบร้อยโอเค ใครจะเตะตัวนึงคาเฟนี่รุมเลยรุมเลยรุมเลยโอ้สองหนึ่งยังชนะโอ้โหโดนโดนหนัก โอ้คาเฟนี่จัดการด้วยกันนะเลือดเหลือหน่อยเดียวอ่ะโอ้ย โอเคจัดการไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดทกันนะ อ้าว อีหยังวะ โอ้โหแค่นี้จัดการไม่ได้มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอแค่ดอกเดียวก็ตายแล้วอ่ะเฮ้ยแค่นี้ก็จัดการไม่ได้ มือขึ้นอะไรก็หยุดไม่อยู่ เอาละเอาละ ได้เวลาลุยกันแล้วคาเฟนี่ทีรักมา มาเลยโอ้โหลิงก็มาโอ้โห มาสิอือใครๆก็หยุดข้าไม่อยู่แล้วตอนนี้ข้าเหมือนมีพลังเทพอยู่ในตัว เออตอนเนี้ย เหมือนรู้สึกว่าเรามีองค์อ่ะ โอ้ยจริงเหรอคะจริงสิโอ้โห ไม่เชื่อจับที่หำเราได้นะ เออนี่มันองค์อะไรอะองค์ชาติไง <laughs> โอ้กันมาสามตัวโอ้ยิงด้วยปืนลำแสงเลเซอร์ ฟาฟ้าเอ็มเมกาโอ้ โอโลมากูโอเคโอ้โหจัดการหมดเลย ไม่ <laughs> มีใครหยุดเราอยู่แล้วอ่ะ โอ้เราโหดเกินโอ้โหดูดิแค่เตะมาก็โดนยิงอะครับเออ ที่หนึ่งมีแต่คนรัก ฮ่าดูสิครับทุกคน ไม่ต้องไปไหนก็มีแต่คนมาหาครับผมเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ <laughs> โอ้โหลิงก็มาเหรอ โอ้มาสิมาสิโอ้โหตัวปืนตายไปหนึ่งนะครับผมลิงตายไปหนึ่งโอเค ใครๆก็หยุดไม่อยู่อะครับผมผมมันโหดนะฮะ จริงไหมครับฟินนี่ จริงบ้านมึงสิเอาสิมันมาแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวกันให้ดูเออ เออลาก่อนครับฟินนี่ทีละเออ เราตายไปด้วยกันเราจะไปทางช้างเผือกด้วยกันนะจ๊ะเออ ทางบ้านเผือกบ้านพ่อมึงสิ โอ้ยทำไมต้องด่ากันด้วยอ่ะเออก็ได้ที่หนึ่งแล้วนี่ไง เอาละครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดใช้กดแชร์กดใช้กดแชร์ <laughs> ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ